พักเขาค้อ1 คืน อายุยืน 1 ปี คำพูดประโยคนี้นะครับคงไม่เกินจริง ถ้าคุณได้มาสัมผัสอำเภอเล็กๆ ที่อากาศดีตลอดทั้งปี ธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยวที่รอเรามาสัมผัส ผู้คนน่ารัก ใจดี ไม่ว่าจะมาเขาค้อกี่ที ก็ประทับใจทุกครั้ง เอาละครับทุกคนตอนนี้แชมป์ก็อยู่ที่รีสอร์ทวิลล่าป่าสนเขาค้อนะครับ นี่เลยคือห้องแชมป์เองนี่คือห้องวิลล่าออนเซ็นเนาะก็จะเป็นห้องแบบผมว่าน่าเป็นห้องสไตล์นอร์ดิกเนาะมีห้องใต้หลังคาห้องนึงแล้วก็เป็นห้องหลักข้างล่างห้องนึงไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในห้องกันดีกว่า ที่นี่ก็จะให้บรรยากาศแบบ warm ๆนะครับอบอุ่นอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเหมือนกับเราอยู่ใน cabin กลางป่าสนนะครับห้องน้ำก็จะมีโซนแห้งโซนเปียกแบ่งกันอย่างชัดเจน แต่ที่สำคัญที่นี่ที่ผมชอบมากๆมากๆมากๆเลยนะ คือคนที่ชอบการเข้าซาวน่าออนเซ็นเนี่ยจะต้องชอบเพราะว่าที่เนี่ยเราเป็นห้องอาบน้ำใช่ไหมที่มีนี่เลยนี่มีออนเซ็นซาวน่าส่วนตัวง่ายๆเลยเพียงแค่เรากดปุ่มเปิดตรงนี้ นี่จะเป็นสวิตช์ควบคุมจากภายนอกกดติ๊กเข้าไป แล้วก็สามารถปรับเวลาได้ ปรับอุณหภูมิได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยปรับอุณหภูมิ ปรับเวลาครับเราก็สามารถแช่ได้ตามใจตามสบายเราเลยนะครับ แล้วก็ห้องนี้ก็จะมีตู้เซฟขนาดมินิให้เนาะมีที่วางของให้มินิบาร์เล็กๆนะครับ เป็นตู้เย็นแล้วก็เป็นของทานเล่นนิดหน่อยก็เป็นมีมาม่ามีเลแซกมีกาแฟให้นะครับผมดีมากมีเครื่องทำกาแฟให้ด้วยนะสำหรับคอกาแฟในตอนเช้านะอยากยังไม่อยากออกไปไหนก็สามารถชงกาแฟดื่มในตอนเช้าได้ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือที่เนี่ยกระจกใหญ่มาก นี่คือที่เนี่ยผมบอกกันว่ามีหลายมุมมากให้เราได้ถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องชอบมาที่นี่แล้วก็มาแต่งตัวสวยๆกันเพื่อจะถ่ายรูปเช็คอินเอาไว้ลงโซเชียลมีเดียใช่ไหม ให้กระจกมาบานเท่านี้เลยครับ สูงประมาณ 2 เมตรนะครับผมสามารถส่องเท่าลุคของเราก่อนออกจากห้องได้ ถ้าเป็น cabin กลางป่าใช่ไหมทุกคนก็จะนึกถึงแบบเป็นเก้าอี้ไม้ที่สามารถโยกได้เนาะแล้วก็ไว้นั่งเวลาพักผ่อนหย่อนใจ เขาก็มีให้เหมือนกันนี่ ครับผม ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นเตียงนอน เตียงนอนที่นี่นะครับก็จะเป็นเตียงนอนขนาด 6 ฟุตนะครับผมมีหมอนให้ 4 ใบนอนลงไปเลยดีกว่า ซึม จริงด้วย เตียงนุ่มมากทุกคน หลังจากเราลุกจากเตียงแล้วนี่สำหรับใครที่มาพักเนาะแล้วก็อาจจะเป็นครอบครัวมีเด็กๆมาด้วย ผมว่าเด็กๆต้องชอบมากสำหรับ ห้องสามเหลี่ยมใต้หลังคา ที่นี่มีให้ด้วยนะ บันไดเขาทำไว้ดีนะครับ ไม่ชันมาก แต่ข้างบนอ่ะไม่ได้เป็นเตียงนอนนะ ข้างบนก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นโซฟา นี่ไว้นั่งจิบกาแฟ นั่งชมบรรยากาศห้องเพราะว่านี้เลยข้างนอกนะครับเราสามารถ อยู่บนห้องใต้หลังคาได้นะแล้วก็มองวิวไปด้านนอกที่เป็นป่าสนด้านนอกได้เลยเรียกได้ว่าเขาสามารถ จัดการบริหารพื้นที่ดีมากเลยส่วนอากาศนะครับผมที่เนี่ยก็จะมีอากาศที่ค่อนข้างเย็นกำลังดีไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์เลยด้วยซ้ำนะครับผมว่าในตอนคืนนั้นน่าจะหนาวเลยยังมีไฮไลท์อีกเพราะว่าชื่อห้องก็บอกแล้วว่าเป็นห้องวิลล่าเขาให้ option มาเต็มมากห้องนี้ใช้คำว่า option เลยทีเดียวเพราะว่าทั้งบรรยากาศทั้งทุกอย่างอ่ะมันเยอะไปหมดมันเหมือนแบบ cabin กลางป่าแต่เป็น cabin ที่แบบค่อนข้างไฮโซเลยไม่ได้สร้างไว้เพื่อพักแรมแต่สร้างไว้เพื่อพักผ่อนหย่อนใจจริงๆนะครับผม เพราะว่าเรากำลังจะออกมาข้างนอกซึ่งข้างนอกอ่ะ นี่มีอ่างจากุซี่ที่เป็น built-in ที่นี่ซึ่งใหญ่มาก เห็นไหม อ่างจากุซี่ใหญ่มากและมีความเป็นส่วนตัวมากๆเราสามารถ naked ถอดทั้งหมดเลยแล้วก็ลงไปแช่อ่างจากุซี่ได้เลยโดยไม่ต้องกลัวใครเห็นนะครับเพราะว่าทางด้านซ้ายก็มีแผงบังอย่างดีนะครับเป็นกำแพงไม้เนาะด้านขวา ก็เป็นกำแพงไม้บังไว้อย่างดีนะครับผมอ่างจากุซี่ผมว่าน่าจะเป็นขนาด น่าจะ2 เมตรครึ่งคูณ2 เมตรครึ่งเลยแหละใหญ่มากแล้วก็ที่สำคัญนะ สามารถทำน้ำวนได้ด้วยซึ่งระบบการเปิดอ่างจากุซี่ตรงเนี้ยน้ำวนอ่ะเขาจะทำงาน15 นาทีแล้วก็ตัดทีนึงถ้าเกิดว่าเราจะแช่ยาวๆเกิน15 นาทีคือเราต้องขึ้นมาเปิดใหม่นะครับเขาค่อนข้างรักโลกนะเผื่อแบบบางคนอาจจะเปิดทิ้งไว้แล้วก็ขึ้นไปเข้าห้องน้ำหรือรับโทรศัพท์เลยแล้วก็ลืมเงี้ยมันจะได้ตัดอัตโนมัติผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆนี่ดู คือแบบเป็นการแช่อ่างที่ฟินมากนะคือถ้าใครมาทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูกอีก2 คน 3 คนสามารถลงแช่พร้อมกันได้หมดเลยแต่ว่าอ่างจากุซี่ตรงนี้เขาไม่อนุญาตให้นำสารที่มีฟองลงไปผสมนะครับเขาอนุญาตให้แช่เป็นน้ำเปล่าเท่านั้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ไว้นอนเล่นเนาะเป็นโซฟาเก๋ๆเท่ๆไว้นอนเล่น อาจจะ อาบแดดในตอนเช้ารับวิตามินดีก็ได้นะครับ ก็ยังไม่จบยังมีอีก นอกจากมุมนี้นะก็จะมีมุมที่ทุกคนชอบ ก็จะเป็นมุมนี่เลยเป็นตะข่ายแบบนี้ รับน้ำหนักได้ ผมว่า2คนนะนั่งได้สบายๆเลย เห็นไหมเขาให้ option มาเต็มมากๆซึ่งเขาให้เยอะจนผมเรียกว่า option กันเลยทีเดียวนะครับส่วนวิวที่เราได้นะครับจากห้องนี้จากระเบียงห้องนี้ก็จะเป็นวิวป่าสนตรงตัวเลยวิลล่าป่าสนเขาค้อวิวของทุกฝั่งนี่จะเป็นป่าสนหมดเลย นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีงาน Snow Fest ซึ่งจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วด้วยเดี๋ยวผมจะไปเดินดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปย้อนวัยกันไป ค่ำคืนที่แบบบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็อากาศเย็นๆแบบนี้มีเพลงเพราะๆฟังแบบนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากและที่ห้องอาหารวิลล่าป่าสนนะมันจะมีเซตชาบูหมูกระทะแบบข้างหน้าเนี่ย โห บอกได้เลยว่าถ้ามาแล้วอ่ะต้องมาลองเพราะว่าเขาเป็น signature ของที่นี่ครับ นอกจากจะเป็นเซตชาบูหมูกระทะก็จะมีอาหารอีกหลายแบบเลยตอนนี้คือผมมีความสุขมากอ่ะเพราะว่าอาหารดีๆอยู่ตรงหน้าบรรยากาศดีๆก็อยู่ตรงหน้าแล้วมีเพลงเพราะๆฟังอีกไปละไปทานอาหารก่อนนะครับบ๊ายบาย